ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะ ข้อหนึ่งเขาถามว่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ก็คือให้เราพิจารณาสายใยอาหารนี้ใช่ไหมคะ เรามาดูกันข้อไหนกล่าวไม่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง หนอนกระต่ายและกวางเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง และมีจุลินทรีย์เป็นผู้ย่อยสลายในห่วงโซ่อาหาร อ่า จุลินทรีย์เป็นผู้ย่อยสลายถูกต้องนะคะ ถูก หนอนกระต่ายเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง อันนี้ก็ถูกนะคะ ข้อที่สาม สุนัขจิ้งจอกเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง อ่า อันนี้ถูกนะคะ ผู้บริโภคอันดับที่สามด้วยใช่ไหม ใช่ เพราะว่าสุนัขจิ้งจอกก็กินกวาง จุลินทรีย์เป็นผู้ย่อยสลายถูกต้อง ข้อที่สี่ก็ถูกนะนักเรียน เพราะฉะนั้นข้อที่ผิดนะคะ ข้อที่คุณครูข้ามไปนั่นเอง ข้อที่ผิดคือข้อที่สอง ผิดตรงไหน เขาบอกว่าไก่ป่า สุนัขจิ้งจอกและกวางเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง ไก่ป่า สุนัขจิ้งจอกและกวางเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง ผิดนะคะ เพราะว่าผู้บริโภคอันดับที่สองก็มีแค่กวางนะ ส่วนไก่ป่ากับสุนัขจิ้งจอกเนี่ย เป็นผู้บริโภคอันดับที่สามนะคะ อ่ะ ขออภัยนะคะ ที่คุณครูบอกว่ากวางเป็นผู้บริโภคอันดับที่สอง ไม่ใช่นะคะ กวางเป็นผู้บริโภคอันดับที่หนึ่ง เพราะว่าเขาบริโภคผู้ผลิต อ่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องตอบข้อที่สองค่ะ ข้อสอง เมื่อนำเซลล์ของสิ่งมีชีวิต A มาแช่ในบีกเกอร์ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นสารละลายน้ำตาลซูโครสที่มีความเข้มข้นร้อยละห้า และนำเซลล์ของสิ่งมีชีวิต A มาแช่ในบีกเกอร์ที่สอง ซึ่งมีสารละลายน้ำตาลซูโครสมีความเข้มข้นร้อยละสามสิบ เมื่อเวลาผ่านไป สิบ นาที นำเซลล์จากบีกเกอร์ทั้งสองมาส่องดูการเปลี่ยนแปลงภายใต้กล้องจุลทรรศน์ เขาถามว่าข้อใดกล่าวถูก ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ กล่าวถูกต้องนะคะ มาเริ่มจากข้อที่หนึ่งก่อน เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่หนึ่งมีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่สอง อ่า ข้อนี้ถูกไหม เดี๋ยวเราไปดูต่อข้อที่สองก่อนนะ ข้อที่สองบอกว่าเซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่หนึ่งมีขนาดเล็กกว่าบีกเกอร์ที่สอง อ่า ข้อนี้ผิดไปก่อนเลยนะคะ ผิดเพราะอะไร เพราะว่าข้อที่ถูกก็คือข้อที่หนึ่ง เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่หนึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าเซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่สอง ข้อสามผิดตรงไหน ผิดตรงเซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่หนึ่งมีขนาดเท่าเดิม มันไม่เท่าเดิมนะคะนักเรียน ถ้ามันไม่ใหญ่ขึ้น มันก็จะเล็กลงแค่นั้น ข้อสี่ เซลล์ที่แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่หนึ่งและที่สองมีขนาดเท่าเดิม อันนี้ก็คือไม่เท่าเดิมนะคะ ข้อนี้ก็ผิดได้เลย เพราะฉะนั้นข้อที่ถูก ข้อนี้ขอตอบไว้ก่อนก็คือข้อที่หนึ่ง แล้วเราก็มาดูกัน ถ้าบีกเกอร์ A นะคะ บีกเกอร์แรกเนาะ ไม่ใช่บีกเกอร์ A สิ สิ่งมีชีวิต A แช่อยู่ในบีกเกอร์ที่หนึ่ง อันนี้คือบีกเกอร์ที่สอง ทีเนี้ย ถ้า A มีความ เอ่อ ถ้าบีกเกอร์ที่หนึ่งมีความเข้มข้นเนาะ ร้อยละห้า ร้อยละห้า บีกเกอร์ที่สองมีความเข้มข้นร้อยละสามสิบ ความเข้มข้นไหนมากกว่ากันคะนักเรียน ความเข้มข้นของบีกเกอร์ที่สองมากกว่า เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของกระบวนการอะไรคะ กระบวนการออสโมซิสนะ เป็นการเคลื่อนที่ของน้ำนะคะ เคลื่อนที่ของน้ำจากบริเวณที่มีน้ำมากไปบริเวณที่มีน้ำน้อย แสดงว่าถ้าน้ำมากคือความเข้มข้น ความเข้มข้นน้อยนะคะ ไปหาความเข้มข้นมากนั่นเอง ดังนั้นถ้าเอาเซลล์เนี้ยมาแช่ในความเข้มข้นน้อย แสดงว่าน้ำที่อยู่ในเซลล์เนี่ย จะ จะอะไรคะ จะเคลื่อนที่เข้าหรือเคลื่อนที่ออก เคลื่อนที่เข้าเซลล์ เคลื่อนที่เข้า น้ำที่อยู่รอบๆจะเคลื่อนที่เข้า น้ำที่อยู่ในเซลล์จะไม่ไปไหน แต่ถ้าเกิดเอาไปแช่ในสารที่มีความเข้มข้นมาก อ่า ขนาดเท่าเดิมนะคะ เท่ากัน น้ำที่มันอยู่ในเซลล์อ่ะ มันจะเข้าไปในบริเวณรอบๆ ก็คือมันออกมาข้างนอก เพื่อที่จะทำให้ความเข้มข้นมันสมดุลกัน ดังนั้นอันเนี้ย อันที่สองอาจจะเล็กลง เพราะว่าน้ำมันออกจากเซลล์ไง อันเนี้ยก็คือมันจะเล็กลง อันเนี้ยน้ำมันเข้าเซลล์มันจะใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งนะคะ